นะธุรกิจเราดำเนินการมา สิบแปด เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสแต่งตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ rebrand แล้วก็จับมือกับทางซัมซุงเกาหลี
ใช่
นะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจแบบเปลี่ยนมีโลโก้อะไรอย่างงี้เปลี่ยน
Rebrand
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเติบโตเร็วกว่ากำหนดนะครับ
หมดเลย
แล้วก็ค่อนข้างมี product line ที่หลากหลาย วันนี้ก็เลยเหมือนตบตบให้มันเข้าที่นิดนึงนะครับ แล้วก็ดึง partner จากเกาหลีเนี่ยมาการันตีเรื่องความปลอดภัยเพิ่ม
ว่าเราประสบความสำเร็จมากพอถึงแบบหลายร้อยล้านกี่ร้อยล้านเลยครับ
ถึงเคสหรืออะไร
จริงๆ ตอนนี้ก็ turnover ประมาณ สามร้อย ล้านนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเป้าหมายเราเรายิ่งใหญ่กว่านั้น แล้วเราก็จะไปให้ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
เป้าหมายอยู่ที่ยังไงครับพี่
น่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในทางธุรกิจที่ดีของของคนไทยนะฮะ
เหมือนเราเราจะหา partner มาเรื่อยๆหรือว่า
ถ้า partner คนไหนที่คุยแล้วถูกคอรู้สึกว่าเป็นยีนเดียวกันที่แบบว่าสามารถทำธุรกิจไปด้วยกันได้ก็ก็ยินดีที่จะร่วมงานทันทีครับ
สำหรับ partner ของชาวเกาหลีเห็นว่าซัมซุงก็มาร่วมด้วย
ครับ สำหรับซัมซุงเกาหลีต้องบอกกันว่าไม่ไม่ง่ายนะฮะต้องบินไปแล้วก็มีการตรวจโรงงานตรวจธุรกิจแล้วก็ตรวจคุณภาพ
ทางใช่ทางเกาหลีก็จะส่งคนมาประเทศไทยมาดูว่าเรามีความมีศักยภาพพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่แล้วพอทุกอย่างผ่านหมดเนี่ยมันก็จะมีวงการันตีซึ่งซึ่งทาง amado ของเราเนี่ยได้วงเงินมาหนึ่งร้อยล้านวอนนะครับ
จริงๆติดต่ออยู่นานไหมคะกว่าเขาจะยอม
ประมาณประมาณครึ่งปีฮะบินไปบินกลับอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
ในส่วนนี้คือประกันในส่วนทุกแบรนด์ทุกสินค้าของเราหรือว่า
เฉพาะใน product line ใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพผิวครับ
ถามถึงวันนี้ฮะพิเศษมากถือโอกาสขอแต่งงานยังไงครับพี่
ครับ
ตกใจ
อ่ะรู้รู้รู้มาก่อนไหมครับเจมส์
ไม่เลยค่ะหนูตกใจมากเลยคือจริงๆตามสคริปต์คือหนูพูดจบแล้วก็คือแจกรางวัลเลย
เออ
แต่มันเหมือนมันมีการขัดข้องอะไรหนูก็หันไปดูแล้วแบบอ้าวคลิปยังไม่จบหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชนเป็นไงฮะตั้งใจวันนี้เป็นวันพิเศษของเราหรือว่าไงครับพี่
ก็จริงๆแล้วเป็นวันที่ผมพร้อมด้วยฮะนะอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกพร้อมแล้วนะครับแล้วก็วันนี้มันมารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องรอแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะขอขอเขา แต่งงานแต่ว่าจริงๆแล้วงานแต่งนี่คงต้องสักพักใหญ่ๆเพราะว่าเราเพิ่งทำการ rebrand เนี่ยก็อีกสักอาจจะเป็นกลางปีหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยค่อยดูเรื่องงานอีกทีหนึ่ง
อันนี้เราเตรียมการมาดีขนาดไหนเตรียมมาขนาดไหนฮะเห็นมีเพื่อนเพื่อนหลายอย่างมาก
ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับเดือนกว่าๆแต่โชคดีที่แบบว่าเพื่อนเนี่ยมันแบบแค่มองตาก็เข้าใจแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเข้าใจกันทุกอย่างแล้วก็อยู่กันมาเป็นสิบปีทั้งนั้นเลยทุกคนก็ช่วยกัน
อ่ะฮะ เราไปชวนเพื่อนๆใน
ครับ
nice to meetU มาซ้อมเต้นหรือยังไงกันไหมฮะ
ซ้อมสดหลังเวทีเลยครับเออเพราะว่าช่วงนี้ปั้นจันคิวเขาเยอะ
อ่ะฮะ
แล้วก็พี่เต้เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจแล้วก็พี่แจ๊คก็ยังยังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างคนต่างยุ่งวันนี้ก็เลยแบบมาใช้ประสบการณ์สดๆกันหลังเวทีเลย
อย่างเพื่อนๆพี่เจมส์ก็มาก็มากันเยอะ
ใช่ เพื่อนเป็นเพื่อนสมัย
เพื่อนสมัยเรียนเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ชวนมานะคะพี่เชนเป็นคนชวนมาทั้งหมดเลยก็เพิ่งมาทราบมาตอนหน้างานเหมือนกันค่ะ
ครับ
พี่เจนปิดเนี่ยปิดยังไง ไงฮะถึงไม่รู้เลยฮะ
ก็บอกเฉพาะอ่าคนประสานงานเท่านั้นเลยแล้วก็เพื่อนๆที่สนิทเท่านั้นครับ
อย่างงานแต่งงาน
วันนี้เรา
อย่างงานแต่งงานนี่ดูเลิกเป็นกลางปีได้เลิกหรือยังคะแน่นอน
อ่ายังไม่ได้ดูเลยฮะเพิ่งเพิ่งวันนี้เพิ่งรู้ว่าจะมีงานขึ้นมานะ
ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
<laughs> แต่เดี๋ยวคงนึกสักพักหนึ่ง
แจ้งคุณพ่อคุณแม่หมดเรียบร้อย
ยังไม่ได้แจ้งด้วยครับแต่ว่าแต่ว่ามีมีเคยคุยเอาไว้อ่าคร่าวๆแล้วซึ่งทุกคนก็ไม่ไม่ได้ห้ามอะไรครับ
พี่เจมส์ครับวินาทีนั้นยังไงฮะตอบตกลงเลยหรือว่าไงฮะ
ก็เหมือนจริง ๆ แล้วเราอยู่ที่ว่าเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มากกว่า แต่พอเวลาแบบเห็นทุกอย่างมันไปอย่างนี้แล้วเราก็ <laughs> ก็ต้องตามน้ำ
<laughs>
ไอ้คือพร้อมเรามั่นใจในตัวเขาแล้ว
ก็พอค่ะจริงๆจริงๆเขาก็แสดงทุกอย่างให้เราชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะว่าการอยู่ด้วยกันหรือว่าใช้ใช้ชีวิตในการทำงานด้วยกันนะคะก็เลยรู้สึกว่า เออเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกพร้อมพร้อมพร้อมที่จะอยู่กับเขา
สองปีครึ่งนี้เขาพิสูจน์อะไรให้เราเชื่อใจ
สำหรับเองด้วยครับพี่เจมส์
ที่จะครองคู่กับคนนี้บ้าง
จริง ๆ แล้วว่ามันเหมือนเป็นการแบบ เรื่อยๆมากกว่าทำงานร่วมกันแล้วเห็นจากนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่เคยแบบตวาดใส่เราหรือว่าโมโหใส่เราเขาก็ไม่เคยหงุดหงิดใส่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราทำงานร่วมกันหนักกันขนาดเนี้ยเรื่องที่ซีเรียสที่สุดแล้วเขายังไม่เคยทะเลาะกับเราเราก็คิดว่าชีวิตคู่ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้
พี่เชนนะฮะ
ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
เหมือนกันหรือเปล่าได้เรียนรู้กันมาถือว่าใช่เลยคนนี้สำหรับ
ผมว่าคนนี้เป็นเป็นอะไรที่สบายใจมากๆจริงๆนะเหมือนเหมือนที่ผมบอกเขาไว้ว่าเอ่อตอนแรกผมคิดว่ามันต้องอดทนแล้วก็ให้อภัยกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่เจอเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมีคนที่ เกิดมาเพื่อเราอะแล้วแล้วมันสบายใจอยู่ด้วยแล้วพลังชีวิตมันเยอะขึ้นแล้วมันไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมานั่งทะเลาะไม่ต้องมานั่ง up status ว่าแบบงอนเครียดอะไรเงี้ยทุกมันเป็นอะไรที่มัน happy มากๆก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรต้องรออีกแล้วครับ
ความสำเร็จวันนี้เขามีส่วนร่วมกับเรา
มีมีเยอะมากๆครับเพราะว่าอ่าตั้งแต่กล่องแรกที่นั่งแพ็คธุรกิจทุกอย่างเขาเขาอยู่ข้างๆผมมาตั้งแต่วันแรกวันที่ผมยังมีเงินในบัญชีหลักหมื่นครับจนจนมาถึงวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากจริง
<laughs>
พี่เจมีอะไรอยากบอกพี่เชนไหมคะ
ก็ วันนี้ตกใจ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลยก็จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ดูแลเจมดีมากๆ คือถ้าเทียบต่อจากพ่อเขาก็คือคนที่สองเลยอะค่ะใช่ก็ขอบคุณมากๆที่ดูแลเจมดีขนาดนี้
โอเค
วันนี้ ชอบใครอะไรเขาเสิร์ฟให้หมดเลยนะฮะจัดมาให้เลย
<laughs> พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
ก็หนูก็แบบตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากจะชวนพี่ติ๊กมาที่งาน เพราะเราชอบมากปลื้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาไม่ว่างแล้วยังจะมีคลิปมาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นสอง
ในเมื่อใจยังไม่ลืม
เจอเจอเจอกันที่เจอกันได้ไงนะ